มา กราบสวัสดีพี่น้องผองเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในสนามศึก WrestleMania ครั้งที่ 41 นะ เป็นสนามที่แฟนๆเขาสร้างนะฮะ เราก็ไปดาวน์โหลดเข้ามานะมา
It's Seth freaking Rollins,
นี่เซิร์ฟมาเลยฮะนี่
a man who has spent a
ชู บนี่
decade atop WWE with the accolades to prove it.
นี่วันนี้มาเล่น2ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มา นี่ฮะโอ้โหดูเขาเต้นฮะ สวาบนี่ดูสนามฮะพอได้อยู่ไหมพอเหมือนอยู่นะฮะ ถ้าเราซื้อชุดใหญ่อ่ะในอนาคตจะมีสนามแบบตัวเกมสร้างขึ้นจริงๆให้โหลดนะฮะแต่นี่เราไม่ได้ซื้อชุดใหญ่ไงฮะโหลดของเขาไปก่อนนะ เอาแมชกำหนด1ยก นำมาโดยไวส์แมนพอลเฮแมน จากแคมเมนพอสไอวา217 ปอนด์เซตสกิงโลลิน
Loud and proud
มาตอนนี้นี่
freaking Rollins
เป็นมาเฟียรุ่นใหญ่แล้วโดยมีพอลเฮแมนเป็นผู้จัดการกุนซือ
stage.
นี่ฮะ
No stranger to
ตอนนี้ในกลุ่มนี่มีบรอนเบเกอร์อยู่ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าอนาคตจะมีใครร่วมกลุ่มไหมแล้วกลุ่มจะไปถึงจุดไหนฮะต้องรอติดตามมา วันนี้ขอมาเล่น พี่เซตก่อนแล้วกันกำลังมาใช่ไหม มาพร้อมเป็นตัวร้ายอีกหนึ่งรอบนะ มา
Things are about to get good.
วันนี้มาเจอกับ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอีกหนึ่งคนนะฮะ
And his opponent from Calgary, Alberta, Canada,
นี่
weighing in at 227 pounds.
จากแคลการีแคนาดา227 ปอนด์ Chris Jericho
Gentlemen, I think this one's going to turn into a fight in a hurry, and I cannot wait.
นี่กลับสู่ WWE อีกครั้ง ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้อยู่ WWE นะฮะรอหมดสัญญากับ AEW ไม่รู้ว่าเขาจะได้กลับมาไหมนะเขาจะกลับมาหรือเปล่านะ อดีตแชมป์โลกนะเฮฟวีเวทแชมป์ Undisputed Inter US ยุโรปถือว่าได้แชมป์มาเยอะมากนะสมาคมอื่นด้วยนะ WCW ECW AEW ก็ได้แชมป์โลกมาเหมือนกันนะ สำหรับพี่คริสนะ ปัจจุบันนี้อายุ 54 ปีแล้ว ไม่แน่นะบั้นปลายอาจจะกลับมาสร้างสีสันสักแป๊บแล้วก็เข้า Hall of Fame ได้สบายๆอยู่แล้วนะ ใจผมก็อยากกลับมานะให้กลับมานะ นี่ฮะ หรือแกจะมีความสุขอยู่กับ AEW อยู่ก็เป็น
He wants to be able to walk out here with a victory.
ได้
He's got to be able to adapt against Seth Rollins.
มีข่าวว่าสิ้นปีถ้าหมด สัญญานี่จะมานะไม่รู้จริงไหมต้องรอติดตามนะ
It is crucial for his survival.
หายจาก WWE ไปนานเหมือนกันนะ สำหรับพี่คริสนะยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิมมาวันนี้มาเจอกับไอ้รุ่นน้องนะฮะ นี่ นึกถึงจอมแสบแล้วต้องนึกถึงเจริโก้นะฮะแสบจริง นะ มา ล้อม Seth freaking Rollins เจอกับ Chris Jericho อันนี้ผมเล่นเป็นโรลินนะฮะ
Not too familiar with this one.
หาป๋า หาเฮีย
What can you tell me about this guy, Corey?
โจ๊กก็ให้มาเฮียบอกมาประลอง กำลังกูหน่อยดิ
From what I've seen so far, he's been pretty unremarkable.
คริสเจริโก้นี่น่าจะชุด ล่าสุดเลยนะมา
I'm not even sure how he ended up in WWE, to be honest with you.
ชุดที่ อยู่ AEW หลังๆแก
Well, let's hope he uses his passion properly.
ก็กลับมาใส่
He deserves to be here.
กางเกงมวยปล้ำแบบนี้ แล้วนะ
Across the ring is a superstar at the absolute top of his game.
เอาโดน เวียง เอ้ยเดี๋ยว
Seth freaking Rollins.
แน่ดบเจอเข่าพี่คริสโอ้
A truly impressive competitor who can rise to meet any challenge ahead.
ย springboard moonsault ไปอีกนี่ยังโชว์ว่า วัย 54วัย
I don't think anyone trains harder or more efficiently than Seth Rollins.
50 กว่าส่วน เซตนี่จะ 40แล้วนะ 38 อายุนะ
He has shaped himself into one of the most elite in-ring talents we have ever seen.
ฮะ โอ้ยถามว่าเคยเจอกันไหมเหมือนจะ เคยเจอกันอยู่นะช่วงที่พี่คริส
Rollins with a reversal.
2014 2015 2016 เคยเจอกันบ้างนะแต่เปิดศึกกันอย่าง
Stunning kick. Leaning on the turnbuckle here.
ยิ่งใหญ่ดิยังไม่เคยเปิด ศึกกันขนาดนี้โอ้ยเดี๋ยว
Seth gets caught with a counter. All tied up now.
พี่คิดออกมาลองกำลังกันหน่อยไอ้หนุ่ม มาไอ้หนุ่ม เดี๋ยว
Switching things up, taking control of these two.
อะไรล่ะฮะอะไรล่ะพี่ อะไรล่ะพี่มา โอ้ยเดี๋ยว
Nice escape, and now takes control.
คริส คว่ำมาอีกฮะพี่คริสเดี๋ยวพี่โก้เดี๋ยว ดิโอ้โหเนี่ยมันจะหายากตัวเนี้ยเฮ้ยใครได้วะเดี๋ยว โอ้ย เจอ side headlock เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องประลองกำลังให้ชนะ บิดกลับมานี่มา superkick ซะหมดเรื่องหมดราวมาอยู่เฉยเสริมแรงกระโดดเอาเข่ากระแทกไม่ โดนนี่
And that turns things around.
เดี๋ยว มาดิ คิดจับมาดิโอ้ยนี่มาอะไรนักหนาเหรอ ไว ส์แมนอยู่ด้านล่างนะฮะคอยเป็นกำลังใจให้กันอยู่
Averting danger with
มา จับ
Repositioning their opponent.
บิด
Looks like a neck breaker.
กลับ จะ neckbreaker เอามาฟันศอกใส่ท้ายทอยเอาลุกขึ้นมา อีก
Rollins has proven over the years that he has so many ways to beat his opponent, so many ways to come out on top.
เป็น นี่ ละ sling blade มา
Yeah, and one of those ways, Cole, is getting into his opponent's heads.
ตั้งท่าดีๆตั้งท่า ดีๆ
He's an absolute master of that.
วิ่งไป ไหลกระแทก
So when you're in the ring with Rollins, you want to make sure you're focused on just beating Rollins down.
มาลุกขึ้นมาขอโชว์เหินหาวหน่อยเฮีย
You do not want to let him get into your head.
มาอยู่เฉยนะ เสริมแรงแล้วกระโดดทิ้งบอมลงไป
Throwing all caution to the wind
นี่ขอท้า แปลงร่างหน่อยแปลงร่าง Power Ranger นี่ครับ
and leaping to the outside.
Seth นี่เคยได้แชมป์มาหลายสมัยเหมือนกันนะ
Oh, whipped right into the diamond-plated steel.
Universal WWE Heavyweight Inter US Tag Team นะถือว่าได้แชมป์มาเยอะเหมือนกันนะ
Fighting back in under the ropes here. And Seth just taunting his opponent now.
มาพี่มา เฮียมาขอเดี๋ยวขอเก๊กก่อนมา
Here we go again.
นี่ขอเสียงเชียร์แฟนๆหน่อยมา
He made his point. Concentrate on the match instead of Everything outside of it.
มาพี่คิดบอกมึงมากไปแล้ว กรรมการนับ6แล้วเจอ clothesline โดย
Caught with the lariat.
พี่คริสเดี๋ยวก่อน
Can he do it?
พี่โก้เดี๋ยวเจอจับกดด้วย
Not even a one count there.
ยางได้แค่หนึ่ง เดียวได้แค่หนึ่ง
Don't know how you can't get more than a one count at this point.
เดียว Seth Rollins ยังตั้งหลักได้มานี่เอ้ยไม่โดนเว้ยอะไรโอ้โหโดนจับ คริสอะไรนักหนาล่ะพี่มาจับไป
Oh, and fights
clothesline ไม่โดน อีก
out of that attack.
ก็ไม่โดนเหมือนกันครับพี่จับ
Dodges in the nick of time.
โดน neckbreaker โอ้โหกระทืบ ไอ้เอาแล้ว ไปคิดบอกเฮ้ย
Rollins dead to rights in desperate need of salvation.
เร็วไอ้ หนุ่ม ไอ้หนุ่มลุกขึ้นมา เคิดถึงจังเลยเตะเขาให้โอ้โหมันเตะจุดโทษธนุก็ท่าอะไร springboard Lionsault ไม่โดน
But nobody
Lionsault เหรอลังกาหลังเหรอเฮียมาเจอจับฮะเก้าอี้ไฟฟ้า electric chair ไม่ได้แห่นาค ขึ้นมาทำไมล่ะเตะเอาไม่โดนเต็มเต็มเจอพี่คิด จับบิดกลับ
Twist to the arm and an elbow.
จับ แทงศอกด้วยแขนไม่โดนครับพี่น้องเจอบิดกลับ
Dodging the attack.
รวบแล้วใส่เป็น เตะเข้าท้อง เอ้ยไม่ โดนอีก
Able to slip away.
มันแกะเก่งเหลือเกินโอ้โหเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวก่อนจับเป็น German suplex จับกดเลย
Uh-oh. Elevates his shoulder ahead of the count.
ยังเดี๋
Not time to expect victory yet.
ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Scrambling up the top turnbuckle now.
แป๊บหนึ่งตั้งหลักก่อนเฮีย ตั้งหลักก่อนเฮียเจอ
Through the air.
moonsault ลงมาอีกโอ้โหโดนไหมเนี่ยโดนเฉียวๆนะฮะแต่ก็ โดนนะ
Incredible hang time.
พี่คิดบอกว่านี่ไอ้ หนม
To take the high risk to the outside, and it paid off.
พี่โก้ เพียง น้องเซตขึ้นไป
Seth is down for the count.
พลิกกลับจับกดกรรมการคุยกับไวส์แมนอยู่ฮะ <laughs> ไวส์แมนชวนคุยอยู่
He breaks the pin before a one count.
อดินหลุด ทันสิ
What a jaw-dropping show of strength this late into the match.
กรรมการมัวแต่คุยฮะ ชาโรบิน สัน springboard
Wait a minute.
ทีไม่โดนไม่โดนลองเฮียมานี่มา
What's the manager doing under the
โอ้พี่คิดแก้อีกแล้วเจอเตะอะไรนักหนาล่ะฮะ
Rattling items is perfectly within the duties of being a manager.
บิดกลับเป็น dragon screw ลงมาเอา
With a lot of stress here.
ทิ้งขาไม่โดนอีกอะไรนะไอ้ไม้เคนโด
Crowd the offense from Rollins as this match goes on.
ไว แมนส่งขึ้นมาให้ฮะ กรรมการเอ้ย
Referee setting the hardware aside to clear the way for any future damage.
มันแก้เก่งมากเสียบเข้าล็อกเจอ DDT อีกโอ้โห
DDT.
กรรมการเอาไม้เคนโดไปเก็บปะ เดี๋ยว มันจะโป้งป้างก็ให้
The official clearing the area as this match continues on.
พี่คิดบอก come on baby
Has his opponent dead to rights.
come on baby อย่าพึ่งอย่าพึ่งกระโดดทีไม่โดน
Middle
baby อะไรล่ะเฮียมานี่มา จับแห่หน้าครับ electric chair อีกสักหนึ่งรอบ
down for the drop.
อันนี้ลงไปแก
Here he comes, sliding back into the ring.
อันนี้ลงไปแล้วพี่ คริส มาลงไปแล้วนี่ลงไปทำไมอิซิกิริเข้าให้มาเตะก้านคอครับอะไรก็เอาเข่ากระแทกหลัง มานี่มา
No.
จับใส่ท่านี่ดีกว่าฮะอะไรเนี่ยกึ่ง figure four ใช่ไหมล็อกมุขาเดี๋ยวล็อกคิดบอกล็อกอะไรมึงล็อกมั่วเหรอฮะ
Impressive is that?
โอ้ย
Forearm shiver.
เดี๋ยวจะลากไปไหนฮะเฮีย จะลากไปไหนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 จับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เอ้ยแทงเข่าอีก
Seth Rollins needs to rethink his strategy because what he's doing now isn't working.
ขึ้นเชือก อะไร ไม่ต้องขึ้นเชือกเอาไม่โดนคิดบอกมั่วเหรอฮะไอ้หนุ่ม
So much more he can take.
จังหวะไม่ดีมานี่จับศอกไม่โดนโอ้ยมันทำให้ตายเมื่อกี้เชือกเกือบมา electric chair หนึ่งรอบเมื่อกี้เหมือนเป็นท่าไม้ตายใหม่นะ Judas Effect ใช่ไหมศอกหลัง เกือบเหมือนกันดีแก้ทันมานี่เสียบเข้าล็อกเจอจับโยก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 เอาคิดที่คิด แก้กลับอีก จามเข่าโอ้เล่นพับนอกฮะ ที่คิดโก้เสริมแรงถีบไม่โดนมานี่มานี่ฮะถีบมั่วฮะจับเสียบเข้าล็อกเอาใหม่แล้วกันฟอเข้าแอโร่เดี๋ยว
All the way up.
พี่คิดเอาอีกแล้ว
Look at this.
ไม่ให้อีกแล้ว
No, into a chop.
โอ้ยอะไรนักหนาเดี๋ยวก่อนโอ้แกเก่งมากอะ สูสีไว้สูสีไว้จับยกยกเป็น slam body slam ไปแล้วก็จับกด หนึ่งเอ้ย
He's able to beat it.
อย่างได้แค่หนึ่งเดียวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
Not even get
ใจเย็นสิพี่
at this point.
เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงพี่ คิดไม่ให้พักเลยว่ะ เอ้ย แก้ทานด้วยเฮ้ยมาอยู่เฉย springboard เข่าลอยเข้าหน้ากะที มานี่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 ดิ อะไรนักหนามา เตะเสียบเข้าล็อกนี่จำท่านี้ได้ไหม
Know what's next?
Pedigree ของ Triple H กดเลยเร็วกรรมการ
Oh man, this might be
เร็วหนึ่ง สอง
No, he gets
ยังไม่สามโอ้ยทนได้
scarily close to three.
ทนได้ วันนี้ดิมา คริสว่าแล้วว่าแล้ว โอ้ยกระโดดถีบเหมือนกันนะเดี๋ยว โดดถีบคู่ dropkick เจอพี่คิดเวียง เอ้ยไม่โดน หลบเป็นนี่ neckbreaker ใช่ไหมเอ้ย อะไรไม่รู้เมื่อกี้
Oh, and soon we
เจอหักคอเฮ้ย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  Wall of Jericho โอ้โหคิดถึงจัดท่านี้เดี๋ยวก่อน Wall of Jericho โอติดเชือกโอเคเชือกช่วยชีวิตโอ้โหตัวเราแดงแป๊ดเลยนะ โดนมาเผลอแพ้นั่นน่ะ เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะใส่ท่าไม้ตายดีๆจังหวะโอ้ยจังหวะให้เขาใส่ไม้ตายเฮ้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 ยหนึ่งสองเฮ้ย ยังไม่สาม โอ้ Judas Effect เมื่อกี้ไม้ตายพี่คิดโอ้โหเมื่อกี้กูโดน Wall of Jericho ต่อด้วย Judas Effect เออกระโดดพุ่งหลามาอีก เดี๋ยวเราจังหวะดีๆจังหวะดีๆฮะ Come on baby
This one's becoming
พี่คิดมาแล้ว เฮ้ย
middle rope.
ไม่โดนกูหลอกมาเร็วเร็วเตะมา stomp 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 เสริมแรงกระโดดคม stomp โกดสิครับผมรออะไรเร็ว
Shoulders are down.
หนึ่ง สอง ยังไม่สามไปอีกโอ้โห
That last hit.
โหเมื่อกี้ยังสวยยัง
Show you just never know what your opponent's capable of.
ทนได้อีกอะ ทนได้อีกอะ
Seth Rollins in deep thought, looking to conjure one last move to win this.
มาพี่ ต้อง ต่อฟ้าโลอีกหนึ่ง รอบนะ นี่ Sling Blade อีกหนึ่งทีก่อน อีคนแก่แล้วกบดีกว่ากบฝังดีกว่า
Place is rocking. WWE Universe
ยุคของผมแล้วมาเจอกันอีกรอบแล้วก็ดีนะป๋า เขาก็แทกไปอีกมา ผมพร้อมจะ retire ให้นะถ้ากลับมานะ
Again, the target.
เจอกันน่าจะด่ากันมันนะคู่นี้ฮะ
Time for him to defend against that.
ปูกันมันจับยกขึ้น Falcon Arrow ได้สักทีฮะแก้บ่อยเหลือเกิน นี่ Seth freaking Rollins you know
Feeling of the WWE
ผู้รู้ผู้ตื่นเพื่อเบิกบานเว้ยศาสดาคนใหม่เว้ย
Universe. And he scores a reversal on Rollins.
โอ้นั่นไงโดนอีก แล้ว โอ้ยโดนจับ
Snaps
German suplex กดอีกโดนติดเชือก
suplex. Uh-oh, this is just vicious.
เจริโก้
Oh.
กระทืบแขนโอ้โหตัวแดงทั้งคู่แล้วอะ
Stops that offense from connecting.
สูสีจัด ไวส์แมน
See him
มาแกะนวมโอเคขอบคุณฮะไวส์แมน
Keep your voice down.
โอ้ย โอ้ย
Connects the fist to the face.
โอ้ยอะไรแก้ได้โอ้กรรมการเอ้ยแก้ได้อีก
Counters. It's like they're in each other's minds.
จับ มานี่เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ยเข้าเชือก อยู่ได้เอฟเฟกต์อีกแล้วโอ้ย กดเอ้ย
Is there any fight left in Rollins?
กรรมการติดเชือกโอเคกรรมการเฮ้ยเอ้ยนับ
Makes the cover.
หนึ่ง
What in the world?
โอ้โห พลังเฮือกสุดท้าย
Don't ever doubt the tenacity of Seth Rollins.
โอ้ ย
Now this is what you can expect from Seth
เราต้องรอจังหวะดีๆโอ้ยโดนรวบกดเดี๋ยว
Take composure now.
ยางดิรวบกดคืนสอง
Almost ended it there.
ยางอีกเดี๋ยวจังหวะดีๆจังหวะ ดี
Some way,
จังหวะดีๆแหละเร็ว
still in this.
จังหวะดีๆมาป๋าพลาดแล้วเสริมแรงกระโดดสตอม กดเลยเร็วๆๆๆ1 2 3โอเค
Scores the victory.
โอ้ยโหแรกท่าไม้ตายกันบ่อยจัดน่ะ ผู้ชนะได้แก่ Seth freaking Rollins ดีนี่มีไวส์แมนคอยช่วยอยู่เล็กน้อยนะฮะ
Universe as they celebrate
นี่
his victory.
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่ากลุ่มใหม่ของ Seth Rollins จะประสบความสำเร็จแค่ไหนจะไปในทางไหนนะแล้วก็พี่ Chris Jericho จะได้กลับมา WWE ไหมหรือจะอยู่ AEW ต่อนะฮะก็ต้องรอติดตามนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยนะอย่าลืมอุดหนุนพวงกุญแจกันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ